านนะคะเพราะท่านเป็นพระสงฆ์เขาอยู่ในตรงนี้อะค่ะ คือถ้าว่าธรรมดาคนธรรมดาไม่เป็นไรคงจะไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่เนี่ยเขาเป็นพระสงฆ์ เขาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ค่ะ
การสูญเสียครั้งนี้เนี่ยนอกจากคุณแม่แล้วพระพุทธศาสนาที่จะสูญเสียแล้วเนี่ย
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในการจุดธูปเทียนสองลำ
อนาคตของพระพุทธศาสนาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นอย่างไรต่อไปถ้ายังมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ
ใน ประจำก็
ก็เนี่ยค่ะ มันยังไม่แน่เลยค่ะคงจะหมด ถ้าอยู่อย่างนี้คงจะหมดนะคะ
ถ้าชาววันนี้ชาวพุทธไม่ลุกขึ้นมาสู้
ถ้า ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าวันนี้ผู้รับผิดชอบยังไม่สนใจ
ใช่ค่ะ
พระพุทธศาสนาก็มีโอกาสหมดจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้
ใช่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  ใช่ ทำไมเขาเงียบอยู่ได้ล่ะคะทำไมเขาเงียบขอถามหน่อยเถอะค่ะตั้งนานแล้วอะค่ะที่เป็นมาแบบนี้อะค่ะตั้งแต่ครั้งก่อนที่พระที่ยะลาใช่ไหมคะ
เจริญพร
ค่ะแต่เขาก็ยังเงียบเขาทำได้ไงคะ ขอถามหน่อยเถอะค่ะ
ถ้าโยมแม่มีโอกาสที่จะบอกกับผู้ที่ลงมือหรือพวกที่อยู่เบื้องหลังต่างๆเนี่ยอยากจะบอกอะไรเขา
คืออยากจะบอกว่า เขาทำได้ไงขอหยุดเสียทีเถอะค่ะ นะคะขอหยุดได้แล้วค่ะ จะย่ำยีถึงไหนอะคะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
สาธุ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 ขอบคุณโยมแม่มากนะอนุโมทนาขอบแม่ของท่านพระอาจารย์อภิชัย
พอแล้วค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ ไปถามกันสดๆหน้าหีบศพของพระอาจารย์อภิชัยนะ
ครับเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆ
ครับผมแล้วก็สิ่งที่มันสะท้อนออกมาปกติผมมักจะพูดว่าเราเคยอ่านแต่นางกีสาโคตมีเวลาลูกเสียชีวิตแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยวันนั้นเนี่ยก็
ครับ เสียครับ
พระอาจารย์คิดดูเสียวันที่5นะวันนั้น6 7 8 9ผ่านไป4วันแค่นั้นเองแล้วก็ความรู้สึกต่างๆก็คงจะวนเวียนอยู่ในสมองของโยมแม่นะการพูดบางครั้งก็อาจจะวนไปวนมาบ้างแต่นั่นคือความรู้สึกจริงๆว่าทำไมชาวพุทธไม่ลุกขึ้นสู้ทำไมชาวพุทธไม่สามัคคีกันชาวไมคนที่รับผิดชอบปล่อยให้เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรทำไมทำกับพระได้ถึงขนาดนี้
อืม ครับครับ ครับ แท้แท้ ครับ ครับ อืม
แล้วก็หลังจากร่วมสวดพระอภิธรรมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพเสร็จเนี่ยวันนั้นผมได้เดินทางกลับกับทหารที่รักษาความปลอดภัยอยู่ในเขตตรงนั้นเป็นทหารพราน
ครับ
ก็ได้ ขอสัมภาษณ์เชิงลึกกับทหารพราน
อืม
ว่าแนวทางในการทำงานจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับครับ
อยากจะให้ฟังนายทหารพรานคนนี้พูดนะว่าตกลงแล้วชาวพุทธของเราเนี่ย
ชัดๆเลย
จะแก้ปัญหาอย่างไรพร้อมและเชิญนะฮะ
ฮะ
ฟังทหารพราน
ลองฟังเสียงดู
เนี่ยของผมอยู่ตรงนี้ชุดนี้ไม่อยู่ตรงนี้
แล้วถ้าเราใช้มาตรการปราบเด็ดขาดเบ็ดเสร็จเลย
ถ้าปราบเด็ดขาดมันก็ไม่ได้เลยครับเพราะว่าพวกนี้มันยังเกิดความรุนแรงไปเรื่อยๆแต่ว่า นั่นแหละครับ คือยิ่งเราทำความรุนแรงมันก็ยิ่งระดมคนขึ้นมาเยอะ
ก็แสดงถ้าเรายิ่งรุนแรงนี่ประชาชนก็จะหวาดกลัว
หวาดกลัวครับ
และสุดท้ายเขาก็จะใช้ความรุนแรงกลับมา
ผลกระทบมันจะเกิดกับชาวบ้านนะครับพวกทหารตำรวจไม่เป็นไรหน้าที่ต้องทำอยู่แล้ว
แล้วถ้าแบบนี้ชาวพุทธที่อยู่ในพื้นที่มันจะกลายเป็นเครื่องมือโดยที่
เครื่องมือทำให้โจร เครื่องมือของโจรเลยครับ
เราไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เพราะว่าอย่างเขาจะต้องการสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในพื้นที่เขาก็มาเล่นงานพระเล่นงานชาวพุทธเล่นงานครูเล่นงานข้าราชการ
มา ครับ ครับ
แต่กลุ่มเราก็ไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ได้เต็มที่
ครับ
เพราะถ้าตอบโต้ไปก็จะกลายเป็นเครื่องมือของอีกฝั่งหนึ่งทันทีแล้วแบบนี้ทางออกของชาวพุทธเราจะทำยังไงอ่ะ
ครับ ผมว่าทางของชาวพุทธนะครับ ตรงนั้นก็ไม่ต้อง
นะก็ยังเป็นคำตอบที่
ครับ
หาไม่ถูกตอนนี้
คืออย่างน้อยก็คือที่คือหนึ่งต้องป้องกันตัวเองก่อนระวังตัวเองก่อน
สรุปว่าวันนี้ชาวพุทธต้องลุกขึ้นมาป้องกันตัวเอง
ต้องป้องกันตัวเองก่อนอันดับแรกต้องดูแลตัวเองก่อน
ฮะ
ทหารตำรวจก็มาที่สองดูแล ก็ ไม่ได้ตลอดนะครับบางทีจะพูดมันก็ต้องรับทำงานใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
ออกข้างนอก ต้องไปตัดยาง ออกข้างนอก
ก็เป็นเป้าอยู่ดี
เป็นเป้าอยู่ดีครับ
แต่เมื่อเกิดเรื่องเจ้าหน้าที่จะไปตอบโต้เลยก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
โอ้มันก็แย่นะ
เนี่ยของผมอยู่ตรงนี้ชุดนี้เนี่ย
จากทหารพรานคนนี้ผมถามเขาว่าการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมากับชาวพุทธเนี่ยทหารมีมาตรการดูแลอย่างไรทหารเขาบอกว่า
เขาตอบ
ตอนนี้สถานการณ์คือต้องการแย่งชิงมวลชนเพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรรุนแรงไม่ได้กลัวมวลชนจะไม่เข้ากับฝักฝ่ายของเจ้าหน้าที่
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องรักษามวลชนบอกเอาแล้วถ้ารักษามวลชนแล้วชาวพุทธตายวันละคนวันละสองคนวันละคนวันละสองคนเนี่ยมาตรการมีอย่างไรบ้างบอกมาตรการช่วยเหลือชาวพุทธก็ ไม่รู้เหมือนกัน
หาคำตอบไม่ได้
แต่สิ่งที่ชาวพุทธทำได้ต้องไม่ประมาท
ครับ
แล้วก็ต้องรู้จักปกป้องตัวเอง
ช่วยตัวเองว่างั้นเถอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ชะตากรรมของชาวพุทธใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้พึ่งใครไม่ได้จริงๆพระอาจารย์
พระอาจารย์นั้นในระดับของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยแล้วก็ข้าราชการในท้องถิ่นเขาสามารถที่จะมีมาตรการอะไรที่จะทำให้ชาวพุทธอุ่นใจบ้างไหม
ก็ถ้าอุ่นใจได้ก็คงไม่ตายขนาดนี้
อืมพูดง่ายว่ามันระบบนี่มันใช้อะไรไม่ได้แล้วหรืออย่างไรท่าน
ครับ ถ้าใช้ได้ก็ชาวพุทธวันนี้คงไม่อพยพทิ้งถิ่นคงไม่ ระหกระเหินไปที่ไหนคงจะปักหลักสู้ต่อไปนะ
อืมครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลำดับให้ฟังนะฮะหลังจากที่คืนนั้นเนี่ยก็
ครับผม
ผมก็เดินทางจากวัดโคกโพกลางคืนไปที่พักนะฮะ
ครับ
แล้วก็เช้าขึ้นมาเนี่ยก็ได้เข้าไปเยี่ยมสามเณรสกล นะสามเณรสกลเป็นสามเณรวัดศรีมหาโพธิ์ที่ ได้รับบาดเจ็บด้วยนะฮะ
จากการถูกทำร้ายตรงนี้ด้วย
โดนยิงเข้าไปใต้คางนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพให้ชมนะฮะภาพของสามเณรที่โดนยิงนะฮะ
ฮะ อืม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีภาพจะนำภาพขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
เชิญได้เลยนะภาพสามเณรสกลสามเณรสกลนี่อายุ17ปี
ครับ 17
เมื่อกี้พระนี่27 ที่มรณภาพพระอีกรูป 37นะพระอาจารย์47แล้ว
อ๋อ 27 37 และอันนี้17 เอ๊ะเลข7นี่มันยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
แล้วไปนึกถึงอะไรรู้ไหมอาจารย์ทองขาวฮะนึกถึงซองละ7 บาทนะ อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ถ้าภาพพร้อมมาเลยนะฮะภาพสามเณรสกลนะครับ
ภาพพร้อมแล้วมาเลย
สามเณรสกลเนี่ยอายุ17ปีบวชมาได้เข้าปีที่4แล้วนะฮะเป็นสามเณรที่มีความกตัญญูมากกตัญญูอย่างไรเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวจะให้ฟังจากปากคำของโยมแม่และโยมพ่อ
เป็นคนในพื้นที่เลยนะครับ
คนในพื้นที่เลยลองฟังปากคำจากโยมแม่และโยมพ่อเลยนะ
ครับผม ฮะ
ฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่เดี๋ยวฝ่ายเทคนิคพร้อมก็จะบอก
รอสักครู่หนึ่งครับ เอาละมาแล้ว
มาละ
เหตุการณ์ยิงพระสงฆ์ นะฮะ
สามเณรช้างนะ
ครับ
หลังจากรู้ข่าวที่ น้องเนนเจอเหตุการณ์ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
พอดี
ก็ ทำใจไม่ได้นะคะ
ผมไปอยู่ทำงานที่นราธิวาส
ฮะ
พอดีแฟนเขาบอกว่า เณรถูกยิงครับ มันจะช็อก
รู้ข่าวครั้งแรกตอนไหน
รู้ข่าวคงจะ7 โมงเช้าแล้วค่ะ
เช็ดมันใครมาบอก
ป้าเขาที่หน้าวัดโทรมาบอก
มาบอกว่า
เขาถามว่ารู้เรื่องหรือยังบอกว่ายังไม่รู้เรื่องเรื่องอะไรบอกมาเลย
อืม
บอกว่าเณรช้างอ่ะถูกยิง
ชื่อเณรช้าง
ค่ะชื่อเล่นชื่อเณรช้างถูกยิงว่ะอ้าวแล้วก็ใส่เสื้อออกมา
คุณแม่คิดอะไรในใจตอนนั้นพอบอกว่าเณรถูกยิง
ก็คิดว่าสงสารสามเณรไงแต่คือว่าต้องทำใจไว้แล้วเพราะเณรบอกว่าเณรต้องบิณฑบาตไง
อืม
ทำใจ
ไปถึงหน้าวัด
ไปถึงหน้าวัดก็บอกเขาก็บอกว่าไม่ใช่วัด นี่ดีเขาบอกว่าวัดอื่น
อืม
เดินไปสองรูปอ๋อถ้าว่าบอกก็เลยบอกว่าไม่ใช่หรอกถ้าวัดอื่นเดินสองรูปนั่นคือวัด ศรีมหาโพธิ์บอกว่าลูกเณร
แล้วเราไปเจอเณรที่ไหน
โรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลโคกโพค่ะ
มาที่โรงพยาบาล เห็นเณรครั้งแรกเราทำยังไง
ร้อง
ลอง
ค่ะร้องเลย ไม่คิดว่าจะถูกส่วนหัวไงค่ะท่านนึกว่าถูกส่วนขาเพราะเลือดเต็มขาอยู่ ก็ไปถามพี่เขาที่ทำงาน ธนาคารกรุงเทพเขาช่วยกำลังช่วยสามเณรอยู่ไงถามว่าโดนส่วนไหนก็บอกว่าส่วนหัวบอกโอ๊ยตายโดนส่วนหัว
อืม
ก็ไม่ทราบว่าส่วนตรงไหน ก็พาเข้าเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็ออกมาก็เปลี่ยนจีวรให้ เปลี่ยนเป็นจีวรให้แล้วก็บอกว่าทำใจดีนะเณรปลอดภัยไม่ได้ถูกระบบประสาทอะไรแล้วก็ส่ง refer มาที่ปัตตานีมาพร้อมลูกเณรด้วย
แต่ทำไมอยู่ๆเณรถึงตั้งใจบวช
ชอบไปทางนั้นค่ะ
ชอบด้านนี้อยู่แล้ว
พอดีคุณตาที่เสียไปแล้วอ่ะ ปาสวดมนต์บ่อย แล้วก็ชอบอยู่อย่างสงบ
พอจบป.6 ก็อยากจะมาเป็นสามเณรเลย
ค่ะ ค่ะ
บวชมาทั้งหมด
4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีนะก็ศึกษาด้านธรรมะมา
ค่ะ
นักทำโตได้
ค่ะศึกษาค่ะได้ทำโทแล้วค่ะ
ได้นักธรรมโทแล้วนะ โดยอุปนิสัยส่วนตัวเณรเป็นคนยังไงบ้างครับ
นี่เป็นคนเรียบร้อยไม่
เป็นคนเรียบร้อย
ค่ะไม่ค่อยเป็นคนช่างพูด อยู่อย่างสันโดษ ไม่ยุ่งกับใคร เคยจะไปไหนใครจะพาไปก็พา
เหตุ ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะเฉยค่ะเฉย
ไม่มี
ถ้าเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเหตุการณ์แต่เป็นเรื่องส่วนตัวของพระเณรมีบ้างไหมที่ไปทะเลาะกับใครไม่มีเลยไม่มี
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
เลย
ค่ะ ไม่มีเลย
ทั้งหมดมีลูก
สองคน
สองคนค่ะ
2 คนอีกคนหนึ่งอายุ
อีกคนอายุ 23 ปี
คนอยู่
ม
เรียนอยู่
มอ
.6 แล้ว
มอปัตตานีค่ะก็เป็นหลักส่งให้พี่สาวเรียนด้วย
สามเณรนี่เป็นหลักทรง
ทางบ้านด้วยเพราะ
แทนจาก ทางบ้าน
สามเณรเนี่ยนะ
ทางบ้านก็ลำบากค่ะ
ครับ
สามเณรส่ง
ไม่มีเงินเก็บหรอกค่ะในสมุดบัญชีไม่มี
ไม่ 4 ปีไม่มีเก็บ
เงินเก็บเพราะต้องช่วยเหลือทางบ้านช่วยเหลือพี่สาว
ปกติขอโทษนะทำอาชีพอะไรกันอยู่
ผมรับจ้าง
รับจ้างทั่วไปนะคะ
รับจ้างทั่วไป
รับจ้างอะไรก็ทำ
ทำเดินสายไป
เณรเป็นคนที่รักพ่อรักแม่
ค่ะรักครอบครัวมาก
มีความกตัญญู
ค่ะ
พูดอะไรบอกปกติพูดอะไรกันบ้างพ่อเวลาเจอพ่อแม่แต่ละครั้งนี่เณรจะฝากอะไรพูดอะไรกัน
ผม จะไม่ค่อยพูดนั่นแหละส่วนมากจะพูดเล่นกันอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่เป็นรักครอบครัวมาก
บางทีก็ถามโยมพ่อโยมแม่มีตังค์ใช้ไหมก็เอาใส่ซองให้
ใส่ซอง
รักพ่อรักแม่มากถามว่าพ่อแม่เดือดร้อนอะไรตรงไหนยังไง
ให้พี่สาวค่ะ ค่ะเดือดร้อนสั่งว่าโยมแม่ถ้าเดือดร้อนอะไรให้มาหานะ อย่าไปเที่ยวยืมเที่ยวอะไรเขา
บางที
แต่เราก็เป็นว่าเคยเป็นโยมพ่อโยมแม่ไม่อยากรบกวนเนรค่ะ
เป็นเสาหลักของครอบครัวทั้งที่เป็นอายุน้อยเนี่ยนะทำยังศาสนาแล้วก็ยังดูแลพ่อแม่เป็นเณรที่มีความกตัญญู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดกับเณรเลย
นั่นนะว่าแบบนั้น
ไม่น่าจะมาเกิดไม่น่าจะเอาเณรมาเป็นเครื่องมือ
เป็นลูกที่ดีมากเลยค่ะ
คนที่เขาก่อการก็ไม่น่าเอาตรงนี้เป็นเครื่องมือเลยเขาไม่น่าใช้ชีวิตคนพุทธไม่น่าใช้ชีวิตเด็ก
ค่ะ
เป็นเครื่องมือในการต่อรองเรื่องอำนาจเรื่องอะไรต่างๆหลังจากนี้เนี่ยหลังจากเณรฟื้นแล้วได้คุยกันบ้างหรือยังกับเณร
ยังค่ะ
ยังเลยยังไม่ได้คุยเลยสื่อสารอะไรก็ยังไม่ได้
ค่ะยังไม่กล้าคุยกัน ค่ะยังไม่ นี่ก็รู้สึกตัวกับท่านเขารู้ตัวว่าเขาโดนยิง พี่สาวบอกว่าล้ม สามเณรบอกว่าไม่ใช่ก็ทำมือปืน ทำปืนทำแบบปืน
เขาเห็นเหตุการณ์ตลอด
คงเห็นแล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าชาวบ้านจะบอกว่าจะยิงพระที่เสียก่อนแล้วก็มายิงเณรแล้วก็จะวกไปยิงอีกองค์อีกรูปหนึ่ง
ทุกครั้งที่เห็นข่าวพระเห็นข่าวเณรเราคิดบ้างไหมว่าสักวันหนึ่งมันจะมาเจอกับตัวของเราเอง
คิดค่ะ
คิดครับ
คิด
คิดอยู่ตลอดใช่ไหม
ค่ะคิดอยู่ตลอด
เคยคุยกับเณรไหมว่าเณรไปเรียนที่อื่นหรือสึกอะไรยังไง
ก็ ไม่ค่ะ แต่พี่สาวขอร้องว่า
อืม
หยุดบิณฑบาตก่อน
อืม
กลัวแต่เณรสามเณรบอกว่าไม่ได้
นะฮะก็เป็น
ครับ
หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่อาจารย์
ครับ
ที่ได้คุยต่อจากตรงนี้ไปถามว่าแล้วเราชาวพุทธจะ คิดอย่างไร
อืม
กับเรื่องนี้เขาบอกว่าก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ถือว่าเป็นคราวเคราะห์
ครับ
ถือเป็นเวรกรรมของชาวพุทธแล้วกันไม่โกรธไม่เกลียดคนที่กระทำนี่หัวจิตหัวใจของชาวพุทธ
อืม ครับ
ไม่รู้จะขอกันยังไง
ผมไม่แปลกใจเลยท่านธีรวิทย์ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวพุทธจึงถูกไล่ต้อนอยู่เพียงฝ่ายเดียว
ฮะ
ก็เพราะเรามีความกรุณามีความเมตตาอย่างนี้
ครับ
เหมือนกับอุปมาเหมือนกับเสือ กับเนื้อ
ครับ
ในป่านะครับพวกเรานี่ก็เหมือนกับเนื้อสมันเหมือนกับกวางเหมือนกับอะไรต่างๆก็หากินเล็มหญ้าอยู่ชายป่าชายเขา
ครับ ครับ
แต่เสือนี่จ้องขย่ำกินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะป้องกันยังไงนะต้องเป็นข้อที่จะขอฝากไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์พลตรีทองขาววิเคราะห์ให้ฟังแต่หลังจากเช้าเนี่ยไปเยี่ยมเณรช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยภาคบ่ายเราก็เร่งกลับมาที่วัดศรีมหาโพธิ์นะฮะนี่สามเณรช้างนะตอนนี้เนี่ยยังบวมอยู่นะหน้าตาวันที่เราไปยังบวมอยู่เลย
ครับครับ ฮะ ครับ อาการ อาการ อืมครับ
นี่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็คุยกับท่านอาจารย์พลตรีทองขาวว่า
ครับอาการเป็นไง
อาการตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายละเพียงแต่ว่าต้องรักษา
อืมครับ
เฝ้าติดตามอาการกันต่อไป
ครับ
หลังจากเสร็จจากโรงพยาบาลปัตตานีเราก็กลับมาที่อำเภอโคกโพอีกครั้งหนึ่งนี่โยมพ่อนะกลับมาที่อำเภอโคกโพเพื่อจะมาร่วมงานฌาปนกิจศพของพระอภิชัย
ครับ
แต่ก่อนจะมาถึงเนี่ยเราแวะ วัดช้างให้ด้วยนะอาจารย์ อยากจะให้ชมวิดีโอวัดช้างให้
เป็นไงครับสภาพ ดูสภาพของวัดช้างให้
ภาพของวัดช้างให้สักนิดเนี่ยนะเป็นภาพนิ่งนะฮะ
ในปัจจุบันฮะ ครับ
วัดช้างให้ในอดีตเนี่ยอาจารย์ใครเคยไปในชาวพุทธหลายท่านเคยไปก็จะเห็นว่ารถ
ครับ
ทัวร์รถอะไรเนี่ยจอดเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมด ปัจจุบัน
ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวดูภาพไม่อยากพูดดูภาพนะไม่ต้องบอก
ดูภาพไม่ต้องบอกใช่ไหมฮะ ฟ้องด้วยภาพ
นะฟ้องด้วยภาพ
เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะ
นะฮะ แล้วก็ต้องมีบัตรคิวนะครับวัดช้างให้นี่จะไปเนี่ยต้องมีบัตรคิวเดี๋ยวมาดูภาพกันนะ
ครับครับ อืม ครับ
นี่วัดช้างให้ลานโล่งเลยนะครับมีแต่พวกเรา 3-4 คน
นี่คือลานวัด
แล้วก็มีสุนัขวัดวิ่งหมาวัดเนี่ยวิ่งกันอยู่
อืมครับ
แล้วก็วิหารก็เงียบเหงาเงียบเหงานะฮะจากที่ตรงนี้นี่ดูนะที่เราไปกันแค่นี้เอง
ครับ โอ้โห เงียบจริงๆเลยฮะ
เงียบจริงๆจากลานเนี่ยรถจอดเต็มแน่นขนาดนะฮะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับวัดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้
อืม
นะฮะ
ครับ
วิหารตรงนี้จากที่เคยอแอร์ต้องมีบัตรคิวเข้ากันไปเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เหลือแค่นี้พระอาจารย์นี่คือสิ่งที่
อาจารย์